อ่าสวัสดีครับผมนะ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Amnesia the Dark Descent นะครับผมกับโหมด Custom Story นี่เลยครับ Custom Story นี่มีชื่อว่า The Small House สองอ่า Part A บวก B บวก C บวก D จุดห้านะครับผมอ่ามันก็จะเป็นแบบอ่า Custom แบบที่เอามารวมกันนะครับ ระหว่าง A B C แล้วก็ D จุดห้าด้วยนะครับผม โอ้โห มันจะเป็นยังไงนั้นต้องไปดูครับ The The your story is here. Do you remember what happened? No. โอเค ถ้าเกิดไม่รู้เรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะครับผม อืม นะ เออโอ้ nice stage select ได้ด้วย โอ้โห มี new game ด้วยอ่าเอาไงเนี่ยโอเค เป็น new game ครับป้าไปโห มาเริ่มเกมนี้ น่าสนใจมากครับ map นี้ต้องลองครับต้องลอง นะ พอดีไปเห็นว่า เออ มัน map นี้มัน เออ ค่อนข้างจะอลังการนะ อลังการมากมายเลยทีเดียว งั้นเราไปดูกันได้เลยอ่ะ นะ โอ้โหให้ตายสิ แบบนี้มันน่าสนใจจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับ นะ ไป loading ครับ โอ้ อ่า โอ้ what is that? เอ่อเราอยู่ใน โอ้หลุมศพ อย่าบอกนะว่าเรา เออ เราอยู่ในหลุมศพ พระเจ้า มีกองไฟด้วยครับ ใครมาเข้าค่าย เอ้ย รอยเลือด โห มันเป็น map ที่อลังการจริงๆ เฮ้ย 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 อะไร โอ้ นี่มัน โอ้โห shit หมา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  Hey, what's up, Mister Fox? ไป เอาเนื้อ โอ้ มันแดก โอ้ หมาแม่งแดกกัน อือหือเอ้ย เอาเนื้อไปกิน อืม เอาไปเลย Mister Fox ฉันให้นายนะ โอ้โห หมาจิ้งจอก มันบิน มัน มันดิซีเดหมาจิ้งจอก โอ้โห ขนาด <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้ตัว ไอ้ตัวเหี้ยนี่มันเหลือแค่ครึ่งแล้ว โอ้โห ไปเอาเอาไปกิน ไปไปไปแจกแจกแจก เออ ไป มึงอย่ากินกูนะ เออ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ เออ อย่านะ อย่านะ เรารักหมานะ เราไม่ทำร้ายนายหรอกนะ แต่นายก็อย่าทำร้ายเราก็แล้วกัน อ่า มาอีก stage หนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นอะไรเนี่ย โอ้ย ตายสิ นั่นมัน เหมือนจะ เอ้ย เอ้ย ดาวเทียม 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 ดาวเทียมตก โอ้โห ให้ตายสิ นั่นดูเหมือนมันจะเป็น เหมือนคฤหาสน์เหรอ อะไร Hey, do you wanna know when the fab you are? Well, listen. โอ้ มันอะไร อะไรมันต้องเกี่ยวกับแฟบ มาฟงมาแฟบอะไรแถวนี้ครับ นี่มันเป็นปราสาทนี่นา โอ้โห อะไรก็เฮ้ย เฮ้ย It's a pony. It's a pony guys. Hey, what's up with you pony guys? อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Hey there, I need my bring back pony doll. อ๋อ A picket guy with a broom has taken it wicked. ให้กูไปทำอะไรให้ไปเอาดอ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 ตุ๊กตานะ เอ่อ อะไร โอ้ what the fuck นั่นอะไรเนี่ย โอ้ แมปนี้มันดูช่าง เอ่อ เอ้ย เอ้ย ตัวอะไรอะ เอ้ย นายเป็นใครอะถือไม้กวาดด้วย ผ่านโลงเหรอ อ้าว เออจะ อะไรครับ อะไรครับ โอ้โหเฮ้ย สามร้อยหกสิบองศา หัวมึงนี่หมุนได้แล้ว อ้าว ไปแล้ว อ๋อ เอ้ย นี่มันเหมือนในนั่นเลย นี่หรือเปล่าว่าดอ Pony Doll guys นี่แน่เลย ไป อืม เยี่ยมเลย อ่านั่นไง เหมือนกันเปี้ยเลย อ่า อยากได้ตุ๊กตาใช่ไหม ได้ ฉันก็เอามาให้แล้ว นี่ไง เอาไปเลย I need to fly away just as fast as I can because I Yeah บิดอ้าว เฮ้ย เธอทำของตก ก็ อะไร อะไรวะ อ้าว อะไรวะเนี้ย เหมือนจะเป็นที่ไขอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้ยตายสิ โอ้มึนครับมึน มันอะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันมีตัวส้นตรงส้นตีนอะไรครับเนี่ย นะ มันเป็นอะไรที่น่าหนักใจยิ่งนัก โอ้แล้วนี่ก็มีศพคนตายนะครับผม เออ อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ยเราอย่าไปยุ่งกับพวกเขาเลยครับให้เขาไปสู่สุคติเลยครับ อ่านะ อันนี้ เออ เออนั่นมัน นั่นมัน เออผู้เฒ่าเต่า เอาละฉันจะมอบลูกแก้วทั้งเจ็ดให้นายนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ดาบ ดาบกายสิทธิ์ แตนตะแตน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 นี่เนี่ยนี่นี่มามาหนึ่งจะสู้กูสู้กับมากูสู้มึงสู้กูก็ได้ นี่แน่เคลี้ยงมีดแม่งอ่า อะไรมันให้ดาบเรามาเหรอ นายต้องการอะไรอ่ะอืมแทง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 ไข่แม่ง ไปไปไป มีดเหรอ อะไร เฮ้ย what อะไรอ่ะ เออ เชี่ยอะไรวะเนี่ย เชี่ยอะไรน่ะ โอ้โหเฮ้ยไอ้เชี่ยที่มันอยู่ในหลุมศพแน่เลยเฮ้ย what อย่านะมึงอย่านะกูมีดาบนะโอ้โหแม่งมีวิ่งด้วยโอ้ยวิ่งได้ด้วยโอ้โหโอ้โหไอ้นี่เนี่ยสู้อะ อ้าว โอ้โหเสียงมึงนี่สุดยอดโอ้ยอ๋อว่าแล้วมันเอาดาบให้เราเนี่ยเรามาฆ่ามันเองเออว้าว้า เร็ว shit guys bitch oh you are fucking bitch ใช่ไหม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 โอ้จะไฟกับพี่เหรอน้องอ่าไฟ นี่เพียงว้าดาบกูดาบกูโอ้แม่งไม่ตายมันต้องฟันสองที นะอย่าตุ้ยอย่าตุ้ยกูอย่าตุ้ยกูโอ้ อืมกูก้มเก็บดาบไม่ได้ใช่ไหมก้มเสร็จปุ๊บแม่งตุ้ยกูเลย อ่าเรียบร้อยปัดโธไม่ได้ตุ้ยกูหรอกอ่า อ่าเราฆ่าเสร็จแล้วครับโอเค อันนี้มาปักอะ ปับ ไม่ใช่ เดี๋ยวเราต้องเก็บดาบไว้ก่อนนะเผื่อมันจะมีอะไรให้เรา ทำ นี่นี่มันอะไรเนี่ยเอ้ยนาเนีย เฮ้ย what the เอ้ยอะไร Do you this เอ่อ you are leading อ๋อเราเราต้องการก้อนหินเอาก้อนหินมาใส่ตรงนี้อ๋อ อ๋อ อ๋อให้มันไปทำลายตรงนู้นโอเคได้เรื่องกล้วยๆของหมูหมูไป โอ้โอ้โอ้ยตายสิ อ๋อนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ฉันคือฉันงงนะ อ่าในนี้น่าจะมีก้อนหินนะ นี่แน่โอ้เยี่ยมไปเลยนึกแล้วเชียร์มันต้องเป็นแบบเนี้ย ไปเอาก้อนหินครับเอาก้อนหินไปใส่ อ่าแล้วก็ดีเด้งดึงไปชนอ่ากับอะไรสักอย่างหนึ่งตรงประตูนั่นอย่างนั้นเราก็สามารถเข้าไปได้โอ้โหมันของกล้วยกล้วยอ่ะมันง่ายสบายนะ อ่าอันนี้ไปใส่ปั๊บอย่างนี้บ่เอ้ยอย่างนี้เหรออ่าแล้วก็ดีด มับ ตูมอ่าเอาอีกเอาอีกเอาอีกเออเอาเอาอีกด้านหนึ่งแล้วกันนะ อ่าใส่ไปตรงนี้จากนั้นก็ ดีดไปเลยแหวบอ้าว เออ หินก้อนหินออกจะโตมึงดีดแค่เนี้ยลองอีกลองอีกรอบ อ่าไหนลองนี่สิ อ่า ดีดไปเลยแหวบ โอ้ขอบคุณมากครับเออมีทางให้กูเดินละ อ่าเดินไปครับอืม ว้าว เออเออเอ้ยอะไรอะเออเออเออเฮ้ยอะไร What is that อ้าวเชี่ยอะไรเนี่ยอ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยเออเปิดประตูอ่ะ อ่ะ นี่มันโซนิกนี่วะ เอ้า แงบ ไปซะละ เออ กูจะอ้าว อะไรอะ You need to use your dad อ๋ออ๋ออ๋อนี่หรือเปล่า น่าจะใช่ ไขครับ อ่า นี่มันเป็นวิธีเข้านะครับผม อือดีนะที่เจ้า อ่า โพนี่มันทิ้ง อ่า ไขควงสว่านไว้ให้เรานะ เราสามารถไขเข้าไปในประตูนี้ได้ โห ไม่ต้องใช้กุญแจครับ ใช้สว่านไขแม่งเลยครับ โอ้โห นะ เราไปลอง <laughs> ดูต่อไปกันนะครับว่าข้างหน้านี้มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โห นี่เป็นปราสาทนะครับ เอ๊ะ มันเป็นบ้านยักษ์หรือไงไม่ได้หรือว่าเราตัวเล็ก อืม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ และอะไรครับน่ะ อยู่ตรงหน้านั้นน่ะ อะไรครับ มันคืออะไรครับ โอ้โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เฟอร์บี้ Holy shit it's a Furby Why เฟอร์บี้พันไหนวะเนี่ย ว้าว Oh no Oh no อย่าอย่าเฮ้ย โอ้โห แลบลิ้นซะยาวเชียวโอ้ย เฮ้ย น่ากลัวไปแล้วนะเอ้ยแต่เฟอร์บี้แบบนี้ก็ไม่ไหวนะ อือหือ อ๋อ มันออกมาต้อนรับเราอย่างดีเลย โอ้โห มีทหารด้วย นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ย ไอ้เชี่ยตกใจหมดเลย โอ้โห อะไรวะ มึงออกมาต้อนรับแบบนี้เลยเหรอ อือหือยาไหมครับ โอเค หายละ โอ้โห มึงอย่าทำแบบนี้นะ อย่าทำแบบนี้ไม่ว่าจะเป็น
All you have to do is take a cup of flour, add it to the mix.
อะไรอะ Now playing Microsoft and now
Now just take a little something sweet, not sour, a bit of salt, just a pinch.
เพลงนี่ วะ ไอ้ชิ้นนี่อะไรอะ
Baking these trees is such a cinch.
อ้าวนี่มัน
Add a teaspoon of vanilla,
Team Fortress
add a little more and you count to four, and you never get your fill of
Hi my name Mechanic
cupcakes so sweet and tasty.
อ่า please can bring me
Cupcakes don't be too hasty.
we need to get
Cupcakes,
เอ่
cupcakes, cupcakes, cupcakes.
อไม่ อะไรมาคับคงคับเค้ก อืม I don't know I don't care อะไรเนี่ย
Halt die Fresse.
Sind es ganz viele Kugeln.
เออ
Ja, und die Kugeln, die, die springen rum wie Aal im Ring
เออ มันคือ มันคืออะไรครับ
und man sieht mein Gesicht. Ja, ganz viel.
เดี๋ยวนะ อันนี้มันใช่ผมต้องการหรือ
All you have to do is take a cup of flour, add it to the mix.
เออเราไหน เราเอามาดูดิ
Now just take a little something sweet, not sour, a bit of salt, just a pinch.
มึงต้องการใช่ ไหม
Baking these trees is such a cinch.
เออ ไม่ใช่
Add a teaspoon of vanilla, add a little more and you count to four, and you never get your fill of
เอ่อ แล้ว โน้ตเพลงเนี่ยแหละมันต้องการหรือเปล่า
cupcakes so sweet and tasty. Cupcakes don't be too hasty. Cupcakes, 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 cupcakes.
อ้าวเชี่ย เฮ้ยเฮ้ยออกออกออกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไป
All you have to do is take a cup of flour, add it to the mix. Now just take a little something sweet, not sour, a bit of salt, just a pinch.
อะไร เอาออก มา
Baking these trees is such a cinch.
โอ้
Add a teaspoon of vanilla, add a little more and you count to four, and you never get your fill of cupcakes so sweet and tasty.
my god เชี่ยแล้วไง กู จะเอาออกมาครับ <laughs> มึง
Cupcakes don't be too hasty.
แม่งขวางก
Cupcakes, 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 cupcakes.
ู ครับเค้กพองดีเงาออกมา มึง
All you have to do is take a cup of flour, add it to the mix.
อื ม แม่งแดก เข้าไปซะละเดี๋ยวละ
Now just take a little something sweet, not sour, a bit of salt, just a pinch.
เอามา อืมเรียบร้อย
Baking these trees is such a cinch.
เบย
Add a teaspoon of vanilla, add a little more and you count to four and you never get your fill of
อืม ฉันรู้ว่านายต้องการ เสียงเพลงนะเจ้า เด็กบ้า
cupcakes so sweet and tasty.
อ้าว
Cupcakes don't be too hasty.
เฮ้ยเฮ้ย
Cupcakes, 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 cupcakes.
มึงจะทิ้งมาให้กูทำไมวะเนี่ย อ่าเดี๋ยวลองขึ้นไปสำรวจก่อนนะครับ ข้างบนนี้มีอะไร โอ้โห What? Don't break. Don't break. อุ้ยหมา เออ What อ่ะฮะอะไร เออ เฮ้ยเฮ้ยทำไมทำไมตัวกูเตี้ย เอ้า เฮ้ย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 ขึ้นเบอร์ขึ้นเบอร์ขึ้นอ้า อ้าอ้านี่เดี๋ยวหนูหนู Oh I hate rat a rat Oh fuck เฮ้ย อ้าว อ้าวทำไมเธอเปลี่ยนท่าได้ครับ แอ <laughs> This is scary. I'm so fucking scary guys. เออข้างล่างเหมือนมีทาง โอ้ เข้าไปได้ไหม เข้าไปไม่ได้ครับ โอ้ย เรามีแค่นี่ไง ยากันประสาทหลอนนะครับ อ่ะอ่ะ อืม รู้สึกว่าเราตัวเล็กแบบนี้มันก็จะทำอะไรลำบากมากเลยนะครับเนี่ย โอ้โอ้ โอ้ fucking Jesus Christ oh no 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 no
All you have to do is take a cup of flour, add it to the mix. Now just take a little something sweet, not sour, a bit of salt, just a pinch.
อะไร มันคือ best อ้าว Microsoft Anna
Baking these trees is such a cinch. Add a teaspoon of vanilla.
อืม เฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวอันนี้เหมือน อะไรวะ เดี๋ยวขอดูไปใกล้ๆสิ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไอ Team Fortress มันก็ต้องมีตัวนี้เดี๋ยว ไอเนี้ยไอที่ไอ ไอไอใครวะไอไอตัวเนี้ยมันใช้อ่ะเออใน Team Fortress อ่ะ อ่ะที่มันเป็นช่างอ่ะนะ ดูดิมันใช่ป่ะ อ่าใช่แล้วหนึ่ง Y เออหือมึงไม่ต้องยืดคอก็ได้ครับ กูรู้แล้วครับ ให้อะไรกูมาเนี่ย Apple โอ้ไม่ใช่ Crazy Apple นะ อย่างนั้นไม่เอาหรอก ฉันรู้ว่านายต้องการ Apple Oh no it's not a happening อืม เออรู้ว่าเธอต้องการนะ ฉันรู้ว่าเธอต้องการ อ่า เธออยากได้ Apple ไปกินใช่ไหมอืม อ่ะ no โอเค โอเค no อืมอันนี้ไข่วะเนี่ย โอ้โห กูไม่รู้
Oh Mann, ich hasse dich.
อะ
Du bist mein Feind.
อ้าว เข้าได้เฉย มันคืออะไรครับ โอ้ว้าวเอ้ย what's up guys เออ หวัดดีเออ อะไรอะ อะไรอะ Hey you
Hm.
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยมึงทำอะไรเฮ้ย
Oh mein Gott.
เฮ้ย
Oh mein Gott.
ทำอะไรเฮ้ย
Ah, Holly.
แฟบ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 
Erotischer Kerl.
เออ หันมาหากูอ้าวกูนอนตายแม่งเลยสลบ <laughs> ทำไม อ้าวเฮ้ยชิ้นนี้มาแล้วอะไรเหรอ You are super super player gone I am not all two อ้าวเฮ้ยอ้าวแล้วกูออกไงอ่ะ อ่าฮะ <laughs> เมื่อกี้รู้สึกว่าเราจะสลบไปนะ และไอเชี่ยนี่ก็มาเรียกเราโอเค อ่าข้างนอกมีอะไรเกิดขึ้นมาไหมครับ โอ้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 มีมีเอ้วทางนี้เปิดแล้ว อะไรเนี่ยไม่กวาดเหรอ ไม่ ไม่ ไม่กวาด เออจริงเอ้ามันขวางนั่นอยู่อ่ะเฮ้ยเราต้องการอะไรเอกเอกไข่ไข่ไปเอาไข่ไป อะไรนะพึ่งเหรอ โอ้พึ่ง แม่เออ Hi a bee I am not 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 be careful and I is protecting the key to the dark ทำไมอะ key ไหนล่ะ key ให้ key กู ให้ a bee I <laughs> แล้วกูจะไปเอา key อย่างไหนอะ key key เออเฮ้ยนี่ไงเอก นี่ไง ไข่อะไรวะเนี่ย Kinder อะไรก็ไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหมีหลายลูกด้วย โป้งไม่แตก อืม แล้วแล้ว แล้ว อ่า ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ฮะ เยี่ยมเลย guys โอเค มัน มัน <laughs> มันสามารถเป็นอะไรได้หลาย ๆ อย่างกว่าที่คุณคิดนะครับ อือหือมึงมาแบบนี้เลยเหรอ โหมดนี้เลยเหรอตะกี้นี้มึงยัง โอ้โห มาโหมดนี้ก็น่ากลัวนะตะกี้มึงยังแบบลื่นเริงอยู่เลย นี่มึงมาโหมดน่ากลัวซะละเฮ้ยจึ๊บ อัดจึ๊บ เออ โอ้โห โอ้โหยอ่ะเฮ้ย นี่มันอะไรกัน เออ What is that โอ้ มันน่ากลัวมากเลยให้ตายสิ แล้วเราต้องไปไหนอ่ะกระโดด กระโดดไม่ถึงแน่ๆ กระโดดไม่ถึงแน่ๆอืมโอ้โห มอง เออเออเกือบตกอ่ะ มองตามกูด้วย นะเอ๊ะเอ้ยทาง ทางเก่าเปล่าวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ามันเหมือนมีทางเข้าด้วยไม่รู้นะใช่ทางเดียวกันหรือเปล่า โอ้โหยโอ้โหย โอ้พระเจ้าว้าวโอ้ว้าวโอ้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  อืม มันเหมือนจะมีทางลับด้วย แต่ไม่รู้ว่าทางไหนกันแน่เพราะมันก็ เหมือนกันหมด โอ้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  my god หาทางก่อนนะฮะหาทางเข้าก่อนนะครับไม่รู้นะว่าทางเข้าที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหนกันแน่นี่หรือเปล่า อ่าใช่จริงๆด้วย เออเออเอออะไรอะอะไรอะ อ๋อ อืมนี่ทางเดิมครับมันทางเก่าครับ กลับสิครับ อืมทางแบบนี้ก็พากูงงได้นะเนี่ยอืม มันไม่ใช่ธรรมดานะมันมันไม่ธรรมดา อันนี้หรือเปล่า เอ๊ะเอา เออ ไม่รู้เข้าไปก่อนอ่านี่ยังไม่ได้เข้าอ้าวเฮ้ยโพนี่ โพนี่ help me my god lies Let the bunny angel ran into this dungeon ไม่รู้อ่านว่าอะไร I'm too scared Can find him โอ้ให้เราไปหาใครให้เราไปตามหา หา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 ใครวะ อืมให้ให้กูไปหาอะไรล่ะครับ ใช่ครับเราก็เดินหาไปทั่วแล้วครับไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็หาไปงั้นแหละ เออมันต้องมีทางลับ อ่าทางนี้มายังเอ่ย เอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย เอ๊ะทางนี้เหมือน ทางเดิมเปล่าแล้วไม่แน่ใจนะ ไม่เอ้ย อ๋อถ้าทางที่มีแสงเสร็จแล้วมันเข้าได้ เฮ้ยนี่นี่นี่หรือเปล่าที่มันต้องการอ่ะ rabbit ว้าวเฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย เอ้ย what the fuck ตัวเชี่ยอะไรเนี่ยอ้าว อ้าวตัวเชี่ยอะไรเนี่ย เอ้ยว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าไปแล้วเด้ออ่ะอ่ะปิดประตูปิดประตูไปแล้วไปแล้วไปแล้วทางไหนวะ ทางมีแสงทางมีแสง อ่าเดินตามแสงไฟเดินตามแสงไฟเราไม่กลัวไฟ อ่าอ่าฉันเอาไม้เธอแล้วนะ นี่ไงอ่าขอบคุณมาก ให้รางวัล Thank you so much I'm so happy I just got well Thank you I hope you are the opportunity that you're looking for yeah เย้เปิดประตูแล้วขอบคุณมากนะ โอ้พอเข้ามาในห้องนี้รู้สึกบรรยากาศเหมือนใน Amnesia เป๊ะๆเลย เฮ้ย อะไร เสียงอะไร It's alright อ่ะ Holy shit เออ นี่เพื่อนมึงเหรอ เฮ้ยกายอ้าวอ้าวเออเออเออกูต้องเดินกลับใช่ไหมเอออ้าวอ้าวเออเออโทษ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 ทีโทษทีจะไม่ได้มาทำอะไรได้ได้โอ้โหแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยขนาด Little Bonnie ยังเป็น ออกไปออกไปเอ้าว้าวต้องเดินไปตามแสงสว่างไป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 เอ้ยเอ้ยน่ากลัวเอ้ยเอ้ยเอ้ยน่ากลัวเออเอ้ยน่ากลัวโอ้เอ้ยโอ้เอ้ยเยี่ยม รอดแล้วกู กูรอดแล้ว โอ้โห คำบง come back come back อ้าว แล้วนี้เชี่ยอะไรอีกเนี่ย หือ เออเชี่ย อ๋อ เออโอ้โห นี่มันเชี่ยอะไรเนี่ย สวัสดีพวกโอ้ โอ้ขอบใจมากให้แอปเปิลกูด้วย นี่มันอะไรเนี่ย มึง <laughs> อ่า Hey you I want I want to burn my dad is good idiot Hey you I want an apple or I will อ๋อจะได้แอปเปิลโอเคโอเคเนี่ย Hey you I want bottle or โอ้ยมึงต้องให้กูหาให้มึงทุกอย่างเลยใช่ไหมมึงต้องการอะไรมึงก็จะให้กูหาทุกอย่างเลยใช่ไหม ได้ใครต้องการแอปเปิลแอปเปิล ไอ้ผู้หญิงนั่นใช่ไหมแอปเปิลแอปเปิล นี่เนี่ยแอปเปิลแอปเปิล อ่าสวยอ้าว <laughs> นี่อะไร ลุดขึ้นลุดลง ใครต้องการแอปเปิล มึงใช่ไหม อ๋ออ๋ออ๋อเราเรามันเราให้มันละโอเค ต่อไป อะไรวะไอ้เชี่ยเนี่ยอะไร bottle a bottle โอ้โหมาริโอชัดๆเลยครับแบบเนี้ย bottle เอ้ยเฟอร์บี้ เฟอร์บี้ เออเหอ อ่าชาลาลาปั๊บชาลาลาปั๊บปั๊บปะดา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  ขอบใจมากพวกให้กระดูกกูมาใครต้องการกระดูกวะไอ้นั่นหรือเปล่าวะ เอ้ยฉันเอากระดูกไหม อ่า อ่ะ อืมมึงมึงใช่ไหมต้องการอ่ะ อ่าเยี่ยมเยี่ยมอ่าเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ต่อไปแล้วก็หา อะไรก็ไม่รู้ให้เนี่ย ให้ เอ้ยนี่บอกว่าไอ้กล่อง เอากล่องนี้ไปให้มันหรือเปล่าวะ เออไหนเอ๊ะ ไปไหน มีอ่ะมีอะไร เอ๊ะต้องมีอะไรในกล่อง มีอะไรอยู่ในกล่อง ไปไปไปชิว ชิวชิว ไปไปเฮ้ยบักบักอ้าว กูบักกูบัก อ้าว กูบักแล้ว Oh my god Oh my god holy shit what the โอ้โห แม่งเล่นกูบักเลย แล้วกูจะไปต่อยังไงล่ะไอ้สัส เฮ้ยบอบบี้ช่วยกูด้วยกูบัก เข้าได้ปะ อืมมึงจะสุนทรีไปไหนวะจังหวะดนตรีเนี่ย แล้วกูจะออกยังไงครับ เออเออเออเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะกูหนักเลยงานนี้กูหนักเลย Oh my god Oh my god so fucking shit are you fucking bitch ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงทำให้กูติดอยู่ที่นี่มึงเอาออกมาได้เลยนะ มึงเอากูออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะแม่งเอ้ยแล้วกูจะออกยังไงล่ะทีนี้กูออกไม่ได้แล้วทีนี้มึงจะมาโอ้โหกูเล่นต่อยังไงครับนี่กูเล่นต่อยังไงมึงบ้าหรือเปล่าครับมึงคิดหรือเปล่าครับคนที่มึงจะมาทำกูแบบเนี้ยคนที่มึงจะทำให้กูบั๊กเนี่ยมึงคิดก่อนหรือเปล่าว่ากูจะเป็นยังไงแล้วกูบั๊กแล้วกูออกไม่ได้แล้วมึงทำจะเพื่ออะไร มึงเข้าใจกูไหมวันนี้อ่าทุยวันนี้นะเราก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แหละครับเพราะแม่งไปต่อไม่ได้ครับเนื่องจากว่าเราเกิดอาการบั๊กนะครับหลังจากที่โดนไอ้กล่องบ้านี้มันมัน อืมบั๊กเล่นซะเราบั๊กเลยครับกูบอกให้มึงหยุดก็ไม่หยุดครับแม่งลอยๆผมบั๊กเลยครับ นะสำหรับวันนี้ก็เล่นแค่นี้แหละโอเค เดี๋ยวเอ่อ เฮ้ยรู้สึกว่าเราจะเล่นมาแค่ด่านด่าน A เองนะ The Small House สอง เอ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเผื่อข้างหน้าเดี๋ยวผมอ่าเราจะไปเล่นต่อกันนะครับแล้วอ่ามี B C D นะครับโอ้โหตั้งเยอะโอ้โหไม่รู้ว่ากูจะมีเวลาเล่นจบหรือเปล่าครับไม่รู้ว่ากูจะเล่นจบหรือเปล่าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ